มาพี่น้องเสร็จเรียบร้อย ดูก้อยกุ้งดูผักกัน น่ารับประทานไหมคะ มาจ้า
ยอดกรอบเขาเยอะ สบายดีพี่น้องสวัสดีครับ วันนี้คุณม่วนกับแจ็คเล่าเฮ็ดหยังอีกแล้วบัดนี้ เฮ็ดหยังกินแม่
หัวหมูสองหมูสับ
ขัวหมูสับจะเฮ็ดเมนูใดล่ะครับ
จะทำวุ้นเส้น
ทำวุ้นเส้นนะพี่น้องนะ
จะทำอันนี้อะไรวะลืมละ จะทำยำ
ทำยำ
วุ้นเส้นหมูสับกุ้งสด
ยำวุ้นเส้นหมูสับ
จะกินยำ
คักแต่ว่า
ว่านี่ก่อน
กุ้งมันซื้อมาพี่น้อง เลยทำขันแกะเอาใส่เอาหยังมันออก กุ้งใส่พอดีกิน นี่แหละก้อยแซ่บขนาดเลยนะ ก็จะกินก้อยพี่น้อง ไอ้แซลมอนก้อยทุกกิน ก้อยแบบเป็นโตแล้วตัดแบบเคิงๆเลยทำเขาคุยไปที่นี่ พี่น้องมาที่นี่ ซอยผักซอยหยังของเพิ่นเรียบร้อยวันนี้เตรียมใส่กุ้งเข้าไป ลวกกุ้งก่อน ถ่ายแดงน้อยให้ดูหน่อยแดงน้อยเป็นยังไงอ้วนแค่ไหนดูเอาครับ อันนี้ทราบแล้วกินเพิ่นเพิ่งเกียร์ไปพี่น้องเพิ่งให้อาหารไปแดงน้อย อ้วนจนตันพี่น้องเบิ่งเอารถ ตันเบลอเลยมองไง มองสันหลังมองสันหลัง เขานึกว่าเป็นหมูมันว่าเป็นหมาแล้วเป็นหมู เห็นน้ำยำ น้ำยำสูตรแซลมอน โอ้โหน้ำได้ น้ำมันก็น้ำไป ทำน้ำยำลงไปเลย
มันก็บอกค่อยนัวค่อยเนียนมันบอก
เพิ่มแป้งนัวนะมันบ่นัว
ไม่หวาน
ผักใส่บัดทีนี้
พอ
โอ้สีสันพี่น้อง พี่น้องสีสัน ขอไปพี่น้อง นี่ก็มาถึงข้าว ก้อยกุ้งเมนูเด็ดเลยบัดนี้ ตามว่าที่ก้อยกุ้งที่พี่น้องกินแล้วบัดนี้ เมนูเด็ดมาแล้ว หอมเหมือนกันใส่ใบมะกรูดเข้าไปหอมห่วยเลย
โอ้
ใส่ผักใส่ ก้อยกุ้งพอดีกินพี่น้อง ทำไล่แตกมาตากอง กินแล้วจังจีเมียนพี่น้องเลย ใส่ผักเข้าไป พอดีข่อยมียอดกอกพอดีเลยพี่น้องยอดกอกอยู่ข้างเฮียน หรือว่าอ้นน้อยไปเอามาเมื่อนั้นแม่นเหมือนหรือว่าสิไปเบิ่ง ก้อยกุ้งกับยอดกอกนะมันสุดยอดโอ้พริกเผ็ดได้ไหม ตกใจเลยเมื่อกี้นี่เยี่ยมมันซ้อนที่สองไปน้องเลย พริกอันนี้โคตรเผ็ด
แต่ฝรั่งเนาะมาเว่าแถวนี่ฝรั่งน้อยนี่
เออ เด็กหน่อยฝรั่งเขามาเล่นของเล่น น้ำปลาแดกเข้าไปแล้วพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกเข้าไปก็ใส่เลย โอ้หอม หอมข้าวคั่วเลย หอมข้าวคั่วมากพี่น้อง ซิมเลยพี่น้องซิมก่อน แซ่บแล้วสุดยอดพี่น้อง
มาพี่น้องเสร็จเรียบร้อย ดูก้อยกุ้งดูผักกัน น่ารับประทานไหมคะ มาจ้า
ยอดกรอบเขายังเหลือ เอาพี่น้องบัดนี้
จับสบายดีพี่น้อง
เอาไปทางเจ้าแม่นเจ้าอยากกิน เอาเลยพี่น้อง
แนวอยาก ยำวุ้นเส้นหมูสับกุ้งสด
เออ
บ่ได้เห็ดเผ็ดปานใดนะแสบใส่ ครับ
ยอดกรอบมันสมซื่อ วันบีบมะนาวใส่ผัก
นี่ตำตะไคร้ซื้อเขา อันนี้จะมาหลอกขายหรือซื้อถุงละ20 บาท
เรื่อยจะไม่งาม กลาง หลังวัด
แซ่บบ่ค่อย
อืม
ซื้อเขากินบ่สะใจ ยำกินเองใครนี่
แมงวัน ผักกระถิน ต้องเก็บตอนไหนผักกระถิน
มันมานะมัน
โอ้
มัน ใบยังวะ ใบยังวะ
เอาดม นั่นบอก
เป็นฝาดฝาดบุ้ง
ไปตูมบอกไปตูมบอก
ใบยังพี่น้อง บอ ตูมันจะออกหวานบ่แม่นบ่
หวานมัน
อันนี้ฝาดอย่างเดียว ใบยังใบหมักมี่กับบ่แม่น รสชาติคือใบหมักมี่ ฝาดฝาด นี่พี่น้องขอบคุณจักสื่อแล้วบอกไปแน่
โอ้รู้แล้ว ใบแอปเปิ้ล คล้ายๆใบแอปเปิ้ล
รู้แล้วสิ
โอ้ยนี่ก็ถัด
เหรอ
อืม
รู้แบบนั้นน่ะไม่ต้องบอกหรอก
เป็นยัง
บ่รู้จริง
เผ็ดมัน
รู้ขี้เดา
เป็นแห้ง พริกมันเผ็ดมาเห็ดทำวางยานะมัน
อย่าเว้านะเฮ็ดให้กินนะ เออ
อุ้ยบ่ไหวแล้วพี่น้อง ขึ้นหัวเลยบัด
กัดหมักพริก
พริกผงจอนแบบ ห้องเผาแล้ว เขาคือสมัยมังยองได้กี่เลย
เด็กน้อยฝรั่งว่าจะฝรั่ง เขาใส่งาเนาะ
อืม คอยเบิ่งแบบใน YouTube ในประเทศอันเขาเจ้าแบบว่าคนผิวดำๆเห็นไหม คนผิวดำตัวดำพี่น้อง
เป็นไง
เขาเจ้ากินลิงแบบว่าเขาเจ้าหาเอายิ่งเอายิ่งเอามันต้นไม้ มาต้มในหม้อ ตู้หัวเล็กน้อยนะ คือเล็กน้อย เพราะฉะนั้นเขาเจ้ากินที่ประเทศนอก เพิ่นใส่ธนูไหม เฮ้ยเป็นธนูล่ะ ยิ่งแม่นขนาดเลย มันโดดทั้งปลายไม้เนี่ยตู้ไปเสียบสอดเลยตก ขึ้นเอาบัดเนี่ยคันมันข้าง ขึ้นก็ขึ้นทำไมเก่งอย่างนี้คนดำอ่ะ
เบิ่งพี่น้อง เงาเหยียด เวลาเราไปถ่ายเขา
ช่องเพิ่นเองเลย แล้วเจ้าก็มีช่องเหมือนกันเด้ ช่องคนดำโดยเฉพาะ กล้ายิ่งอย่างเดียว
แสดงว่าคนเมืองไปถ่ายเขาไปถ่ายวัฒนธรรมเขา
จากในโปรไฟล์ก็เป็นคนดำบ้านมาเลย
คนประเทศเขากระดำเบิดแล้วเนาะฮะบอก แต่ว่าผู้ซุ่มเขาอยู่ในเมืองพวกนี้เขาอยู่ในป่า
แม่น
คนอยู่ในป่าเขาที่มีมือถือมาแต่ใส่
ภาพงามเลยให้ดีอ่ะ เราเสียบาปแม่งไม่มีใส่เนาะ
แต่เป็นคนประเทศเขามันจะเข้าหาเขาได้ซุ่มนี่ค่ะ
อืม เต็มลูกเลย กายความเผ็ดอะมัน กินไปกินมากกายเผ็ดเลยมัน
ให้กินยำกับข้าวเหนียวคือข่อย
นี่เนี่ยคนกินยำคนเดียวคือเจ้า เนี่ยบ่าวอีสาน น้องคนสวรรค์เขต
ซื้อว่าจังได
สาวมน แล้วเหมือนคนเล่า
เออ บ่แม่นข้างขกบ่
บ่ <laughs> กลัวมันตาบอเนี่ย
วัวมันซื้อบักตาบไป เมียมันซื้ออีคก ชาวบ้านนาท่าเมียนะ ผัวมันบ้านน้องจิก
เอาโอเคพี่น้อง อย่างน้อยเฮาลงให้เจ้าเรียนไปเรียนมา ไม่แม่เนาะ